เอา มาเพิ่นให้ดอกกุหลาบสดแม่
อุ้ยถึงเก่ามันก็มีความหมายดอกแม่ เหี่ยวเหี่ยวแห้งๆก็มีความหมายดอก
อีหลีวะ
จ้า
น้องบ่รู้จักคำสิเฮ็ดเนาะแม่ มีความหมาย
ปุ่นมีความหมายจ้า โหลด
อีหลีติ
จ้าถึงสิเหี่ยวสิแห้งก็มีความหมาย เก่าแค่ไหนก็ยังเหมือนเดิมค่ะ
โอ้
หอมเบิ่งดูแม่มันหอมบ่
มันก็บ่
หอมหลายจนสมัครเนาะ หอมเลยแม่อุ้ยหุ่นว่ะ หุ่น หอมคือหยังนี่
โอ๊ย ดอกกุหลาบช่วยสิได้เจละดอก ดอกแรกดอกเดียว โอ้ แม่บอกว่ามันก็มีความหมาย
จ้า สิเอาเป็นสิได้ไปผูกโบด้วยจ้าผูกโบแล้วก็ให้สวยๆ
ดอกเดียวมีความหมาย
เก็บไว้ เอาไปมัดโบเก็บไว้ดีเลยแม่
จ้า อืม ดอกเดียวก็มีความหมายจ้ะแม
จ้า
่
พูด